สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management พบกับหนิงอีกครั้งที่จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะหนิงพาท่านผู้ชมมาชมบ้านแฝดหลังมุมอีกหนึ่งหลังของเราค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนหนามแดงนั่นเองค่ะ บอกเลยค่ะว่านี่คือโครงการเอเทลมัลดีฟบีชค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะออกแบบตกแต่งสไตล์รีสอร์ทค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าลูกค้าได้มาพักผ่อนหย่อนใจที่เกาะมัลดีฟค่ะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมแล้วตอนนี้หนิงก็อยู่บริเวณด้านหน้าบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งบ้านของเรานะคะอยู่ที่ซอย B9 นั่นเองค่ะ บ้านเลขที่ 99/656 นั่นเองค่ะ บ้านเลขที่สวยเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมที่นี่นะคะ สังเกตเห็นได้ว่าเป็นบ้านแฝดนะคะ หลังมุมเลยค่ะ หันหน้าออกไปทางทิศเหนือนั่นเองค่ะ และยังสามารถจอดรถในบ้านได้ถึง 1 คัน ที่นี่นะคะมีขนาดพื้นที่ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 36.7 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 105 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะ หนิงก็อยู่ภายในตัวบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งบริเวณที่หนิงยืนอยู่นะคะ คือบริเวณห้องโถงของตัวบ้านชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถนะคะออกแบบตกแต่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวางเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ โซฟา ชั้นวางทีวี หรือตู้วางของค่ะ และยังสามารถนะคะแบ่งสัดส่วนให้เป็นห้องทานอาหารก็ได้ค่ะ ซึ่งถัดไปด้านหลังนะคะ ยังเป็นพื้นที่โล่งๆค่ะ ลูกค้าสามารถตกแต่งให้เป็นห้องครัว หรือจะทำเป็นห้องซักล้างก็ได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะยังมีห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ภายในตัวบ้านอีกหนึ่งห้องค่ะ ไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันในครอบครัว ซึ่งมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวหนิงจะพาท่านผู้ชมนะคะ ขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมแล้วตอนนี้หนิงก็ขึ้นมาอยู่ชั้น 2 ของตัวบ้านแล้วค่ะ ซึ่งชั้น 2 นี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องที่หนิงยืนอยู่นี้นะคะ คือห้อง Master Bedroom ค่ะ คือห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ ลูกค้าสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ built-in ได้ตามต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ หรือจะวางเตียงได้ถึง 6 ฟุตเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ ยังมีประตูเชื่อมนะคะ เข้าห้องน้ำส่วนกลางของภายในบ้านได้อีกด้วยค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นอีก 2 ห้องค่ะ คือห้องนอนขนาดเล็กนั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถจัดวางให้เป็นห้องของน้องๆหนูๆนะคะ หรือจะออกแบบตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นห้องพักหรือห้องทำงานค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮมมัลดีฟส์บีชเริ่มต้นจากถนนอ่อนนุชลาดกระบังขับตรงมาเรื่อยๆ เพื่อมุ่งเข้าสู่ถนนกิ่งแก้ว จากนั้นให้ขับตามทางมาประมาณ 14 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งเข้าสู่ถนนหนามแดง จากนั้นให้ขับตรงมาอีกประมาณ 2 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่หนิงพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะคะ ซึ่งตัวบ้านของเราก็โดดเด่นในเรื่องของการจัดวางฟังก์ชันเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะยังโดดเด่นในเรื่องของการจัดวางฟังก์ชันภายนอกโครงการค่ะ ซึ่งออกแบบตกแต่งโครงการสไตล์รีสอร์ทค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ที่หมู่เกาะมัลดีฟส์นั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะที่นี่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ พร้อมทั้งกล้อง CCTV อีกด้วยค่ะ และยังมีฟิตเนสนะคะที่ให้ลูกบ้านนะคะ ได้มาออกกำลังกายกันค่ะ พร้อมทั้งสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายเลยทีเดียวค่ะ และที่โดดเด่นเลยนะคะที่นี่ค่ะยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ และยังมีทะเลเทียมค่ะ ที่จำลองเหมือนกับว่าเราได้มาพักผ่อนที่ริมทะเลนั่นเองค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้า ราคาสุดพิเศษของเรา สามารถติดตามเราได้ที่แฟนเพจ J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เพราะในนั้นยังมีทรัพย์มือสองอีกมากมายเลยค่ะ ที่ให้ลูกค้าได้ติดตามกัน อย่าลืมนะคะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อฟรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนิงและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และพบกับหนิงใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ